สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าเมื่อนี้ก็ว่าจะไปถ่ายอันควาย ทีนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วค่ะ ฝนกำลังตั้งเขามาแล้ว พายุจะมาอีกแล้ว เข้าเขตประเทศไทยอีกแล้วพายุ ทางนั้นกำลัง ตั้งเขามา เดี๋ยวนี้หาก็บ่ายสามโมง คิดว่าจะได้ไปถ่ายควาย เมื่อวานก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปถ่ายค่ะวานนี้ เมื่อนี้ก็ว่าสิไปอีกฝนก็หยุดตกตกหยุดตกตกอยู่เพราะปานหยัง เมื่อนี้ก็ตั้งเขามาแล้วผม ตั้งเขามาแล้ว เมื่อก่อนนั้นไปถ่ายอัน ถ่ายรถแมคโคร รถแมคโครเอารถเกี่ยวข้าว รถมันติดลมเนาะมันจมขี้ตม ผู้หนึ่งผัดปล่อยน้ำออกผู้หนึ่งผัดปล่อยน้ำเข้าวันนี้มันจมที่ปะนี้มันลม วันนี้ก็ รถเกี่ยวเข้าไปเกี่ยวตั้งแต่เช้าตั้งแต่อัน เช้าหกเจ็ดโมงจนบ่ายสาม จังเอาขืนได้ วันนี้พอดีฝนมาอีกแล้ว เปล่งน้ำออกอยู่วันนี้ฝนมาบัดนี้เปล่งน้ำออกฝนมามันก็เลยล่มเลยบัดนี้ รถ จมลงปุดๆลิบเลย วันนี้ก็มาอีกแล้วฝนพอดี ตกใส่ตลอดมันก็บวมเลยเนาะไหนา เปล่งน้ำออกมันก็ ก็ค้างอยู่มันก็จมมันก็บวม พอดีมาอีกแล้วค่ะ ทีแรกว่าจะไปถ่ายควายให้เบิ่งจังหน่อยซะหรอก ทีนี้ฝนก็มาแล้ว เริ่มมาแล้ว พายุ พายุมา มันกลับบ้านบ่ล่ะ ถ้ามันมาทางนี้มันสิกลับบ้านว่าซั่น แต่มันหักตีกลับว่ะ ทีแรกมันจะไปอัน มันจะไปทางทิศตะวันตกวันนี้มันไปทางทิศตะวันตก มันจะตีกลับไปทางทิศตะวันทิศใต้ บ่ไปทิศตะวันตกไปทิศใต้ ฝนมาทางทางอันทางเหนือสิไปทิศใต้ ลมมาแล้ว ลมแรงเลยโอ้ลมมาแล้วลมมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลมผ่านแห้งแล้ว ฝนตีกลับประสานฝนอวยกลับทีนี้มัน มันมรสุมหลายทางบ้าง มันปั่นป่วนมันตีกลับ มันก็เลยมาทางนี้ มันได้ลมได้บัดนี้ลมแห้งได้บัดนี้ โอ้มาต่ำมาต่ำมาเลยฝน ลมมา ลมมันเย็น ลมมันแรง ฟ้าฮ้องฟ้าเปรียง ขาวมาแล้วบัดนี้ ว่าสิไปอันถ่ายควายที่อยู่โรงเรียนนะ แล้วก็สิไปถามความฝันเพิ่นนะเพิ่นฝันหยังล่ะบ่ อันนี้ฝันตั้งแต่มื้อพุ่นละ ฝันตั้งแต่มื้ออันที่ไปอันถ่ายควายตอนว่าสิได้ลูกมันลอยออก นอนหลายก็ฝัน ฝันหลาย กลางเว้นก็ฝันค่ะแม่นว่า <laughs> ว่าฝัน จักมันสิเข้าหรือมันสิออกจักมันสิตรงบ่หรือบ่ตรงก็บ่จักแล้วค่ะ อันนี้คือเว้าให้ฟังเป็นแนวทางเพิ่นนะคะ อะผู้ฝันก็อยู่อยู่อันอยู่บ้าน ผู้ออกก็อยู่กองสลาก ทีนี้จักมันสิออกตัวใดบัดนี้ บัดนี้เงินก็อยู่ในกระเป๋าท่านนะคะ อยู่ในในถุงท่าน สลากก็อยู่อัน อยู่กรุงเทพ อยู่กองสลากน่ะเลขสิออกก็อยู่กองสลาก เงินก็อยู่ในกระเป๋าท่านอันนี้ก็ จะซื้อหรือบ่ซื้อก็ตัดสินใจเอาเองเนาะค่ะ เอามาแล้วมาขาวมาแล้วขาวมาแล้ว ฝันว่า ผู้ชาย จักเป็นผีหรือเป็นคนหรอกแต่หากบ่เคยเห็น ใส่เสื้อขาว ทีนี้ถีบจักรยานล้อเดียวบัดนี้ ถีบจักรยานล้อเดียวผู้ใดแปลเป็นก็แปลได้เด้อค่ะ คอมเมนต์มาแหน่ผู้ใดแปลเป็น ถีบจักรยานล้อเดียวบ่มีอันจับเด้อค่ะจักรยานน่ะบ่มีแฮนด์จับ มีแต่จักรยานที่เขาเอาเล่นสกาย สกายแล็บน่ะ เล่นกายกรรมนะจักรยานนั่งแล้วก็ ถีบแล้วก็ตีลังกานะจักรยานนั่นล่ะ ผู้ใดแปลเป็นแปลแปลถูกอะแปลมาหน่อยค่ะ อันนี้ฝันกลางเว้นค่ะ นอนอันนอนเล่น นอนคุยกันนอนไปนอนมาหน่อย ฝัน ถีบจักรยาน ล้อเดียว แต่เพิ่นทำบ่ได้ตีลังกาดอกแต่เพิ่นหาถีบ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  แต่คนหั่นบ่เคยเห็น แต่เพิ่นว่าหม้องที่ที่ไปนอนน่ะเพิ่นว่า มีเจ้าที่เจ้าที่แฮงในสันเจ้าที่หลาย มีมีทั้งแม่หญิงมีทั้งผู้ชายเจ้าที่หลายว่าซั่น หม้องนั้นหันเข็ดว่าซั่นเพิ่นว่า จักเข็ดหรือจักหยังล่ะ ทีนี้ก็ นอนคุยกันอยู่เลย หลับไปแล้วฝันว่าเห็นผู้ชาย ขี่จักรยานล้อเดียวนี่นะคะ อันนี้คือความฝันเนาะค่ะ จักตี ตีจังไดจักรยาน จักรยานพันล้อเดียว บ่มีอันจับอีกผู้ชาย โอ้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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วฝนพระ โอ้โอ้โอ้มาหยัง ฝนพามาแล้ว โอ้ รถแก่รถแก่เพื่องพุ่นนะโอ้ ตึงตึงตึงมาเสียงดังนะรถแก่เพื่อง แล่นหนีฝนบ่ ย่านฝนมา ทางนั้นก็มืดมืด ทางนั้น ทางนั้นตกละสมพ่อมันจะบ่แห้งแล้วเกี่ยวข้าว ดินบวมรถจมแล้วแบบนี้ตกมา แดดหน่อยหนึ่งพอตกมาอีกแล้วเนี่ย ทยอยทยอยทยอย งัวควายกับข้าวแล้งแล้วแบบนี้ฝนตก สามโมงสี่โมงแล้วเด้ ฝนตกเอาข้าวแล้งเข้าคอก เข้าคอกเข้าแหลงละ ไม่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งนะคะ ถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งอีกจักหน่อยก็เอ็นหน้าปังแล้วเนี่ยถ้าน้ำแห้งน้ำลดลงไปเอ็นหน้าปังโอ้โอ้มายังมายัง บ่ นึกว่าเสียงฟ้าเสียงรถ <laughs> หูดีขนาด นึกว่าเสียงฟ้าปึ้มตึม อีกจักหน่อยทงหมองที่ไปไปถ่ายนะหมองที่ควายกินหญ้านะแล้วเพิ่นกะ เดือนพฤศจิกาเนาะเบิดเดือนธันวาเพิ่นก็เอ็ดนาปัง นาปังกันแล้วเกี่ยวข้าวแล้วเอ็ดนาปังแล้ว ซุ่มทั้งหลาย ซุ่มเอ็ดนาทั้งหลายทีนี้ตากข้าวใส่อัน ใส่ฝนบาดนี้เป็นได้ไดบาดนี้ ฝนตกตากข้าวใส่ฝน ให้กูบ่ทันพ้นแบบนี้ เห็นเลยเออ ไหลมาแล้วรถพูสีฟ้า โอ้ ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้อง โอ้ย เกี่ยวข้าวใส่อันฝนบ่แม่นเกี่ยวข้าวตากแดดเด้เกี่ยวข้าวใส่ฝน แต่ละมื้อละมื้อก็เกี่ยวเนาะ ฝนตกบ่ถูกต้องตามฤดูกาลละ หายามอยากได้ผันแห้งสิ ยามอยากได้อันน้ำบัดนี้ยามบ่อยากได้น้ำผัด ยามเกี่ยวข้าวผัดฝนมาบัดนี้ เชื่อถือไม่ได้ อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนเกิดเป็นคนอย่ากลัวผี ชีวิตนี้ต้องต่อสู้ สู้เท่านั้นถึงจะชนะ เดี๋ยวบ่ ไหลมานะโอ้กลับอยู่มันกลับอยู่แต่มันหักตีกลับ มามาทางอันทางเหนืออีกมาทางทิศตะวันออกอีก ฝนมันก็เลยอยู่มันก็เลยบ่กลับบ้านมันก็เลยยังค้างอยู่ ยังค้างอยู่ประเทศไทยอยู่ ที่จริงฝนมันกลับบ้านมันจะไปทางทิศตะวันตก แต่ทีนี้มันมันมาแต่ทางทิศเหนือทางทิศตะวันออกบัดนี้มามากระทบกันบัดนี้ มากระทบกันมันก็เลยบ่ไปไสมันก็เลยอยู่กันอยู่เนาะ บ่เด้อ พายุจะมา จะทำให้น้ำท่วมฉับพลันค่ะ น้ำป่าไหลหลากค่ะ น้ำท่วม ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพของท่านด้วยค่ะ ทั้งโควิด ทั้งน้ำท่วม ทั้งการค้าการขายกะบ่อำนวย บ่สะดวก ยุคนี้ยุคคือยุคขัดสน ยุคข้าวยากหมากแพง ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ สุขภาพค่ะ ดูแลสุขภาพของท่านด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านน่ะโชคดีค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอา ดูแลสุขภาพ ดูแลครอบครัวของท่านด้วย ให้ทุกคนโชคดีค่ะ ทุกคนปลอดภัยเลยค่ะ ขอให้ทุกคนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ โชคดี วันนี้ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ดีกว่าพรุ่งนี้ยังไม่ทำ บางคนก็ความตายนี่คือบ่รู้ รู้แต่วันเกิด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อัน อันความตายแขนคอทุกบาทยาง ตื่นเช้ามาเห็นหน้าจังว่ายัง มีแต่เพิ่นว่าว่าอัน มีบ้านก็ไม่มีคนอยู่ มีข้าวก็จะไม่มีคนกิน มีถนนก็จะไม่มีคนเดิน ยุคนี้ละค่ะแม่นละค่ะนี่ ยุคโควิดเนี่ย เพราะว่าเดินสวนกันก็บ่ได้นะคะ มาย่างเพ่นพ่านก็บ่ได้อีก บ้านก็บ่มีคนอยู่แล้วเนาะ ถ้าอันเสียชีวิตหลายก็บ่มีไผอยู่ ไปทำงานทำการ บ่อยู่เฮือนอยู่ซาน ข้าวก็บ่มีคนกินแล้ว ข้าวหลายเนาะ ข้าวก็ราคาบ่หลาย ราคาพอ พอฟัง พอกระเทินว่าซั่น พอกระเทินราคาข้าว พอกระเทิน เดี๋ยวมาอีกแล้วฝน อันนี้บ่ได้ไปใส่ก็เลยอันว่าปันท่านผู้ชมฟังนะคะ ฝนตกฟ้าฮ้อง บ่ได้ออกนอกบ้าน นอกเฮือน เดี๋ยวมาอีกแล้ว แห้งแห้งมาแล้ว แห้งแห้งมาแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วค่ะเด้อ ปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแยงกัน ช่วยเหลือกัน เฮาพี่น้องคนไทยนำกัน มาแล้ว มาแล้ว คือสิตกยาวบ่ ตกบ่คืนบ่ ตกบ่คืนนี่ก็ท่วมแล้ว ท่วมอันข้าวอันที่สิเกี่ยวนะ รถเกี่ยวก็ติดลมอีกละ ถ้าแม่นตกแบบนี้ ผู้ใดสิเกี่ยวก็หยุดซะก่อนแล้ว ตากข้าวใส่ฝนบ่เป็นได้ เลย มาแล้วค่ะ แรงแล้ว อันนี้คือ ตกแล้ว แรงแล้ว อันนี้ให้ให้อัน ให้เบิ่งแล้วก็ให้ให้ฟังเสียงฝนเนาะค่ะ เสียงฝนเอาไปนอนฟังเวลาอัน อากาศร้อนๆนะ นอนฟังเสียงฝนบัดนี้ เอาเสียงฝนเสียงฝนกล่อมนอน อากาศร้อนๆเปิดพัดลมฟังเสียงฝน เพิ่นว่าอีกจักหน่อยมันจะหนาว ประมาณกลางเดือนจะหนาวว่าซั่น ฝนมานี่หนาวโลด บ่ได้ท่าให้กลางเดือน ถ้าฝนตกนี่อากาศจะเย็นแล้ว อากาศจะหนาว โอ้ ตามก้อนเมฆบ่ตกตามก้อนเมฆ แล้วก้อนเมฆขาวใหญ่ โอ้ แฮงเติบ แฮงเติบเลย คำว่าเติบนี่คือแฮงหลายบ้านนั้นห้อยเอิ้นว่าแฮงเติบ แฮงเติบนี่แฮงแฮงหลายนะแฮงคักๆแฮงเยอะๆนะ ฝนตกแฮงฝนตกแรงมากถ้าแฮงเติบ ตอนห้อยเว้าบ่คือหมู่ดอกเว้า เว้าแปลกๆ เป็นทำนองนี่แหละดอนทอยเว้า คนดอนทอย สู้ไม่ถอย ดอนทอยสู้ไม่ถอย ที่จริงหาก็สี่โมงเลยทีนี้ฝนตกมันก็เลยคือมืดมันก็เลยคือค่ำนะ สี่โมงแลง สี่โมงเย็น ฝนตกบรรยากาศอึมครึม ถ้าฝนตกแล้วมันจะหนาวอากาศเย็น หมดสิทธิ์แล้วว่าจะไปเลาะทง หมดสิทธิ์แล้วจะไปเลาะทง ไปแล้วฝนไปแล้วตามก้อนเมฆ โอ้วันนี้แรงมาก แรงทีนี้แรงแรง โอ้ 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 วันนี้แรงจริงๆนะ ฝนแห้งขนาดพี่น้อง โอ้ลมอีกต่างหาก ลมก็แห้งอีก ลมมันแรง โอ้เดี๋ยว ตามก้อนเมฆแต่หักก็แห้งเติบ ฝนตกห้ามเข่าแล้ว ถูทันอยู่บ่เนาะพี่น้องกันนะ อ่อนลงแล้ว ไปแล้ว โอ้ไป ไปห้าใหญ่เลยคนห้าผ่านไป ห้าเมื่อกี้นี่ห้าใหญ่ ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวอ่อนลงแล้ว อ่อนกำลังลงแล้ว เมื่อกี้นี่ห้าก้อนใหญ่ๆเลย ดำปึ๊ก อ่อนตัวลงแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านเนาะค่ะเนาะ ให้ทุกคนโชคดีด้วยจ้า คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง อยู่ดีสบายค่ะทุกคน สบายดี บองชู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า